สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วิดีโอนี้เป็น Video Promote Mini workshop Set ระบบ Live ด้วยตัวเอง EP 1 นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ อยากจะสอนออนไลน์ training ออนไลน์ ให้ความรู้ หรือจัดเทศนาธรรมใด ๆ ก็ตาม จะพูดสอนอย่างเดียว สอนผ่าน iPad ขึ้นสไลด์ PowerPoint PDF วาดไปสอนไป อยากจะจัดหน้า Presentation ให้สวยงาม จะ live stream ไปที่เพจ Facebook YouTube หรือว่าจะ video conference ใน Zoom Meeting StreamYard จะคุยถามตอบในกลุ่มปิด ไม่ว่าจะงบน้อยหรือว่าไม่สนงบก็ตามนะครับ อยากจะทำแบบนั้นแหละ แต่ไม่รู้จะใช้อุปกรณ์อะไรดี ใช้งบเท่าไหร่ ไออุปกรณ์ที่มีอยู่มันใช้ได้หรือเปล่า สเปคคอมที่มี iPad ที่มี สายที่มีหัวแปลงที่มีการ์ด capture ที่มี มันใช้ยังไงซื้อมาแล้วต่อได้บ้างไม่ได้บ้าง ค้างบ้างเสียงไม่ดีบ้างภาพยังไม่ชัดบ้างนะครับ ปัญหาใดๆก็ตามเบื้องต้น มา reset สรุปกันใหม่ในงาน mini workshop ครับ งานนี้สั้นๆ ครึ่งบ่าย วันเดียวจบ ผมจะบรรยายสาธิต สรุป เอาโพยให้ดูแชร์ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา และทุกคนเอาเคสของตัวเองเนี่ยมายกมือถามตอบกันได้เลยนะครับ ถามกันสดๆเลย โปรเจกต์นี้มี 4 EP นะครับ 4 เรื่องตามลักษณะงานต่างๆ นะครับ เป็นพื้นฐานของมือใหม่เริ่มเซตระบบไลฟ์ด้วยตัวเองในหลาย ๆ งาน ลองดูครับ ลงทะเบียนหลาย ๆ EP มีลดราคานะครับ แล้วก็แต่ละ EP ก็คือมีส่วนลดไปใช้ลดค่าบริการเซตระบบไลฟ์ของผมหรือว่า live stream ของผมได้นะครับ มีรายละเอียดอยู่หน้าเพจปักหมุดไว้เรียบร้อย ใครสนใจนะครับ add ไลน์นะครับ @asayhi แล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้ามาช่วยจัดการให้นะครับ แล้วเจอกันใน mini workshop ครับ สวัสดีครับ